ตัวเอง
คะ
คนเมื่อวานปะเนี่ย ตัวเองว่างไหม แป๊บนึงนะไม่ได้ยินเลยอ่ะไม่ค่อยได้ยินเลยอ่ะว่างไหมครับว่างไหมครับ ไป ไปบึ้นบึ้นกับพี่ไหมไปบึ้นบึ้นกับพี่ไหมเดี๋ยวพี่ไปส่ง
ไปส่งไหน
ไปบึ้นบึ้นไหมไปบึ้นบึ้นไหม
แป๊บนึงได้ไหมคะ
อีกกี่นาทีครับ อีกกี่รอบให้พี่ช่วยเลี้ยงไหมครับ ให้กูเป็นผู้ชายอีกกูจะบ้ากูเป็นทอมมาจีบผู้หญิงเหรอ เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่มาไปดูไข่แป๊บนึง คือให้ฉันไปจีบอ้าวฉันพูดครับฉันจะเป็นลมอ้าว อ้าวเขิน แป๊บนึง เสร็จยังอ่ะ หนูชื่ออะไรอ่ะ
หนูชื่อวาเลนค่ะ
วาเลนเฮ้ยชื่อคุ้นจัง วาเลนมาเล่นที่นี่นานยัง
นานแล้ว
จริงเหรออยู่แก๊งหรือครอบครัวหรืออะไรไหม
เป็นประชาชนค่ะ
ไปบึ้นๆกับพี่แม็กปะเดี๋ยวพี่ไปส่งอยากไปที่ไหนขอขอเวลาสักหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะได้แป๊บนึงได้ไหม
มามา
เราขอยังก่อน
ได้
ก็ให้ประมาณอีกสองรอบ
อืมมันมันสะบัดรถยังไงวะ คือแบบที่เขาทำแบบหมุนหมุนล้อๆอ่ะ เขาทำยังไงอ่ะ อย่างนี้เหรอ ยังไงวะ คือแต่ถ้าสมมติมาจีบสาวที่ที่ ที่อะไรนะเขาเรียกว่าที่อะไรนะ ที่เนี่ยคือทุกคนก็ต้องเลี้ยงอะไรกันหมดอ่ะ แล้วคือแต่งตัวฉันแต่งตัวหวานกับเขาอีกค่ะ
อัดแล้ว
โอเค เดี๋ยวรอก่อน อีกสองรอบมันน่าจะประมาณห้านาทีได้มั้ง อะไรดีตา มาพร้อมยังอะวาเลน
หนูไม่พอ
วาเลนให้พี่ไปส่งไหนดีให้พี่ไปส่งไหนดี
อืมพี่สาวพาหนูไปก่อนก็ได้แล้วพาหนูกลับมาส่ง
ได้ ปกติเล่นที่ไหนเล่นเล่นเล่นกับใครอ่ะ
เอ่อเล่นกับเอ่อพวกพี่ๆอะค่ะเขาจะอยู่แลนด์เหลืองกันเลยส่วนใหญ่
อ๋อ อ๋อเป็นประชาชนกันหมดเลยเหรอ
ใช่
แล้วฟาร์มถึงไหนแล้วเนี่ยมีอาวุธยัง
ยังไม่มีค่ะ
แล้วฟาร์มฟาร์มไปทำอะไรฟาร์มอาวุธเหรอ
ก็ถูกแหละแต่ส่วนใหญ่หนูฟาร์มเองไงก็เลยแบบช้า
อุ๊ย คือเน็ตจะมานานแล้วแต่ยังไม่มีรถสี่ร้อยโลหรอ
ๆอ่าคันเมื่อกี้หนูก็ขโมยเพื่อนมาค่ะ
อ้าว ยืมเพื่อนมาเหรอ
ใช่ที่ซื้อจริงๆมีแค่มอไซค์สองคันเองค่ะ
อ๋อ เอ้ยแล้วมอไซค์พ่วงข้างนี่มันคือมอไซค์อะไรอ่ะ
มอไซค์นักร้องค่ะ
อ๋อต้องเป็นนักร้องถึงจะมี
ใช่
อ๋อแล้วตัวเองแล้วแล้ววันเรียนเป็นนักร้องปะเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะ
อืมดูแปลกๆหรือว่าใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ หนูร้องเพลงไม่พอหรอก
เสียงน่ารักขนาดนี้จะร้องเพลงไม่พอได้ไง
ไม่รู้
อืมสเต็ป เออเสียงผู้หญิงเออ มา แล้วทำไมถึงยอมมาขึ้นรถด้วยเนี่ย
เหงา
เหงาหรอแล้วฟาร์มคนเดียวเลยเหรอ
ก็เดี๋ยวถ้าเสร็จเรือพับต่อเมื่อกี้หนูก็จะไปฟาร์มแล้วแหละ
อ๋อเพิ่งมาเหรอ
แล้ว ใช่ค่ะเพิ่งเข้ามาพักหนึ่ง
แล้วแล้วเหงาอย่างนี้มีหนุ่มๆมาจีบบ้างปะ
ไม่มีเลยค่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
แต่หนุ่มที่นี่มีเยอะมากเลยนะ
แต่หนูเห็นผู้หญิงเยอะกว่า
หรอนี่รู้สึกว่ามีผู้ชายเยอะกว่าผู้หญิงนะ
ก็ล่าสุดก็เห็นที่ในเหลืองก็อยู่ๆก็มีสาวลากพี่ชายหนูไปคาเฟ่
ผู้ชายของหนูเหรอ
พี่ชายค่ะพี่ชายลากพี่ชายไปคาเฟ่ใช่
อ๋อเหรอ
เขามาเล่าให้ฟัง
เหรอ คือที่แลนเหลืองเขาเป็นแลนหาคู่กันเหรอ
อะไรนะคะ
แลนเหลืองเขามันเป็นแลนหาคู่เหรอ
อ๋อ ก็ใช่
หรือว่าจะต้องไปแลนเหลืองถึงจะได้มีคู่กับเขา
แต่หนูยังไม่มีเลยนะ อยู่แลนเหลืองมานานแล้ว
จริง จริงมันหายากนะ
หายากสิคนที่ถูกใจเราอะหายาก
จริง ถูกใจเราก็เป็นของคนอื่นไปหมดแล้ว อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว วาเลนจะไปฟาร์มใช่ไหม
ใช่
แต่เดี๋ยว เดี๋ยวขอเบอร์วาเลนเอาไว้เดี๋ยวเผื่อไปฟาร์มด้วยกัน
เบิ้งต่อดูหน้าด้วยนะ
ได้ อ้อ <laughs> ไปไหนแล้ววะ รถอยู่ไหนอ่ะ เอออ๋อรถอยู่นี่ วาเลนขึ้นมาใหม่ก่อน คือ
รู้สึกว่าหนูคิดถูกที่ถูกลง
<laughs> มือใหม่ มือใหม่แต่แต่แต่ไม่ใหม่มาก
เบิ้ลแค่ท่อ
ได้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 เดี๋ยวพี่เบิ้ลท่อให้ วาเลนขอก่อนแป๊บนึง
ฮะ
ขึ้นก่อน เดี๋ยวพี่ไปส่งตรงนู้นให้มันถึงที่ โอ้ ยกล้อหนึ่งที เฮ้ย อย่างเท่อะ
คิดความได้นะ
จริงเหรอ เอ้า ถึงแล้วครับ
เบิ้ลท่อแบบดูหน้าด้วย
เบิ้ลท่อแบบดูหน้าเหรอ นี่ มาวาเลนขึ้นอีกทีนึงได้ไหมขออีกทีนึง เอาเขาไม่ขึ้นแล้วอะ วาเลนขึ้น ขึ้นมาอีกรอบนึงได้ไหมวาเลน มา เอ้าเป็นไรอะ คนเขาจะรำคาญปะเนี่ย ได้ไหม ขึ้นมาได้ไหม บู ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ให้อีกคนลองเบิ้ลบ้าง
โหให้คนลองด้วยได้เหรอ หยอกใครวะเนี่ย วาเลนวาเลนมาเบิ้ลให้พี่หน่อยได้ไหมทำเป็นไหม วาเลน วา
ว่าแล้วไม่มองทาง
วาเลนเบิ้ลให้พี่หน่อยได้ไหม ทำไมอะ กดแบบกด W กับ S เฉยๆได้ไหม
พี่ลองกด V
กด V อะ มันนี่มันใกล้สุดแล้วเนี่ยอันเนี้ย เขาไม่เล่นด้วยแล้ว น่าจะหมดแล้ว เขาเหม่อแล้วเขาไม่คุยด้วยแล้วเนี่ย วาเลนขอบคุณนะ วาเลนขอบคุณนะที่มาเล่นด้วยกัน
ได้เลยค่ะ
เขาไม่เล่นด้วยแล้วเขาไปแล้วโอ้กูตายเลยคราวนี้ เขาจะมาหรือยังขอบอกเขารอหนึ่งนาทีได้ไหม
ว่าห้ามไปกับคนแปลกหน้าถ้าไม่ได้ห้ามก็ไปได้
ใช่ถ้ามีไม่ได้บอกว่าห้ามไปกับคนแปลกหน้ามันมาได้ไม่ไม่ใช่รถรถตู้จับเด็กเป็นรถตู้เป็นรถมอเตอร์ไซค์บึ้นบึ้น
ครับเมฆของ
หนูชื่ออะไร
ชื่อฮานะครับ
โอ้ยฮานะ
ทำไมเนี่ย นี่อยู่ไหนแล้ว นี่อยู่ไหนแล้ว โอเคครับ นี่จะมาแล้วอ่ะ
นี่ขี่ไปข้างหน้าแล้วเดี๋ยวขี่กลับมาส่งแป๊บเดียว มาหานะมา
จะยกล้อจะล่วงไหม
ไม่รู้ว่า
ยาฮู
ฮานะ ฮานะมีเพนไหมเดี๋ยวพี่เอาเพนให้เอาไหม
วันเสาร์แล้ววันเสาร์อยู่ๆมันก็ขึ้นมาใช่ไหมตรงนี้อ่ะ
ใช่จู่ๆเสามันขึ้นมานี่มันไม่น่ารักเลยเสาเนี่ย
โอ้ ย
โอ
รอร้อรอยอรอรอ
ไปอยาก น่าสนุกไหม เสี่ยวเหมือนกันนะ
เสียงดัง
สนุกไหมสนุกไหม
อือ ไม่น่าจะแพ้นี่เกือบโดนพี่เขาแล้ว
คือขี่
เราเป็นว้า
ว้าวสนุกไหมสนุกไหม
ไม่
นี่ บึ้น อ้าย ไอเดียอะไรไอเดียอะไรเดี๋ยวพี่ให้เพนไอเดียอะไรหนูไม่เจ็บใช่ไหมหนูไม่เจ็บใช่ไหม
แจกแล้ว
ไอเดียอะไรเดี๋ยวพี่ให้เพน
เอ้ยหนูดูก่อน หนึ่ง สองเจ็ดเก้าห้าครับ
สองเจ็ดเก้าห้ามบอกมีหนูนะห้ามบอกมีหนูนะ จุจุนะจุจุนะจุจุ เดี๋ยวไปส่งแล้วเดี๋ยวไปส่งแล้วเดี๋ยวมีว่า อือมีไม่ว่าหรอกเนาะ
ไม่ว่าหรอกนะ
ไม่ว่าหรอก
ไม่รู้
ไม่รู้โอ้โอเคปลอดภัยนะไม่เจ็บไม่ไม่เจ็บไม่อะไรนะ
ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บเลย
ไหนเดี๋ยวพี่ดูก่อนไหนพี่ดูก่อนซิว่าเจ็บหรือเปล่า
ไม่มีหัวไม่แตก
หัวไม่แตกไม่มีรอยแผลไม่มีอะไรเลยโอเคโอเคโอเค
ป้า
แล้วฮานะมาเล่นที่นี่นานยัง
หนูมาแวบๆครับ
อ้าวฮานะไม่ได้เล่นที่นี่หรอ
หนูอยู่หลักอ่ะ
อยู่ที่ไหน
อุ้ยน่ารัก
หัวหลักครับ
วัดหลักหรอ แล้วมีเล่นที่มีหนูเล่นที่นี่เป็นหลักหรอ
มีกับป๋าเพิ่งมามั้งนะ
หรอ หนูน่ารักจัง
ได้ หนูไม่มีแผลใช่ไหมเดี๋ยวนี้
ไม่มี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 
สงสัยอยู่ว่า ไปโดนอะไรมา
พี่บายช่วยหนูดูดิน้องเขาไม่มีแผลใช่ไหม
ไม่เห็นไม่เห็น
ไม่มีไม่มี
ไม่มีเนาะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
หมุนตัวหมุนตัวหมุนตัวไม่มี
ไหนหมุนตัวหมุนตัวสิหมุนตัว
ไม่มี
โอเค แต่หนูหนู
เฮ้ยขับมอไซค์
มา
ฮานาน่ารักมาก
แต่แต่หน้าพี่ลู่ช้ำมาก
คุณครับ
แต่หน้าหนูช้ำหรอ
หนูคนซ้อนนะหนูไม่เป็น
เออ
อุ้ยแต่น่ารักมากน่ารักจริงๆ
ว่าแต่ว่าหนูว่าแว่นมันเบี้ยวไหมนะ
ไหน แว่นแว่นหนูเบี้ยวเอ้าแว่นหนูเบี้ยวมันมีพิรุธปะเนี่ย
ถามว่าเหรอ
มันเริ่มมีพิรุธแล้ว
ถอดแว่น
เดี๋ยวแม่เขา แม่เขาจะรู้ไหมเนี่ยว่า
ถอดแว่นเร็ว
ว่าไปทำอะไรมา
มันเบี้ยวอะ ถอดยังไงแล้ววะดูนะ
เอ่อเอ่อ เอฟ สอง เอฟ สอง
เอาแว่นออกก่อน
ไอ้ไม่มีพิรุธ
โอ้ยหน้าตาน่ารักมากอะหน้าตาน่ารักแล้วก็น้ำเสียงก็น่ารักด้วยอะ
ให้มันเบี้ยวอ่ะ ไม่รู้ว่าไปโซนมา
ทำไมมีพลาสเตอร์แตะแปะเต็มหน้าเลยอะ
เป็นแฟชั่น
แอร์ซ่าเหรอ
มันเป็นรูปกระต่ายไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวกับมอไซค์ใช่ไหม
น่ารักจังแต่งตัวก็น่ารัก